อย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับว่าสวิงของ Tim Burke เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนสวิงปกติทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับจะมี detail เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองที่เราจะหยิบมาคุยกันในวันนี้นะครับสังเกตเห็นนะครับเรื่องที่หนึ่งครับคือเรื่องของการยืนครับถ้าท่านนักกอล์ฟมองผมจาก down the line เนี่ย Tim Burke จะไม่ได้ยืนตี driver ในลักษณะที่ยืน square นะครับจะดึงเท้าขวาลงพอสมควรนะครับเพื่อที่จะยืนปิดกับ target นะครับต้องบอกว่าถ้าสวิงตามแนวปกติเนี่ยก็ควรจะได้club path ที่มาจากด้านในนะครับหรือว่าเป็น inside out แต่สิ่งที่เราเห็นกันณตำแหน่ง พี ห้า ของ Tim Burke เนี่ย Tim Burke เป็นคนที่ลงไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะชันนะครับก็คือลงไม้มาเนี่ย steep นั่นเองแต่พอเขายืนเปิดไว้แบบนี้เนี่ยมันก็เพียงพอที่เขาอ่ะจะเข้าไป square ได้นะครับเรียกว่าเป็นการ compensate ละกันเพราะอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองนึกภาพว่าถ้าผมยืน square แต่ตำแหน่งแขนขนานพื้นที่ลงมาเนี่ยแนวไม้มันชันขึ้นมาแบบนี้หรือว่ามันตั้งขึ้นมาแบบนี้โอกาสที่จะเข้าไปโดนลูกได้เนี่ยยากมากๆเรียกได้ว่าต้องตีเป็นทุบหรือว่าตีเป็น outside in อย่างแน่นอน Tim Burke ก็เลยมีการยืนที่ดึงเท้าขวาลงไว้แบบนี้นะครับที่ถึงแม้เขาจะลงไม้มาชันเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะ turn ตัวเข้าไปได้เพราะมันมี space มากพอนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับและเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการถ่ายน้ำหนักนะครับเราจะเห็นนักกอล์ฟตีไกลทุกคนนะครับพยายามที่จะใช้ ground นะครับหรือว่าใช้แรงจากพื้นเนี่ยให้ได้เต็มที่นะครับ Tim Burke เองก็เช่นกันแต่ Tim Burke เนี่ยจะเป็นวิธีของการยกส้นเท้าซ้ายลอยนะครับเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยเต็มที่ขาขวามีให้เข่าซ้ายนะครับลำตัวสะโพกซ้ายเนี่ยหันไปทางขวาของตัวเองนะครับเพื่อให้สามารถสร้างเกลียวในการ turn ได้อย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะต้องบอกว่าถ้าท่านนักกอล์ฟยืนเฉยๆแบบนี้แล้วสวิงแต่ช่วงบนนะครับหรือว่าไม่มีการถ่ายน้ำหนักเนี่ยแน่นอนว่าจะไม่สามารถออกแรงได้อย่างเต็มที่นะครับและเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องที่สามเรื่องที่สามเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแขนและมือนะครับเราจะเห็นแล้วครับว่า Tim Burke เนี่ยมีอาการแขนซ้ายงอณตำแหน่ง top swing นะครับสิ่งที่เรียกว่าเป็นข้อดีของ Tim Burke ในการทำแขนซ้ายงอเนี่ยก็แน่นอนว่าส่งผลกับเรื่องของ club speed นะครับให้ท่านนักกอล์ฟนึกแบบนี้นะครับว่าถ้าผมให้แขนซ้ายผมตรงอยู่ตลอดเวลาและผมสวิงในลักษณะนี้สร้าง speed อย่างนี้กับผมทำให้แขนซ้ายผมงอนะครับณตำแหน่งนี้แล้วค่อยสะบัดออกไปแน่นอนว่าการที่ให้แขนซ้ายงอแบบนี้จะสามารถส่งแรงได้มากกว่าพยายามแขนซ้ายตึงไว้แบบนี้ตลอดนะครับก็ต้องบอกว่าต้องยังไม่พูดถึงเรื่องของความแม่นยำนะครับต้องพูดถึงในเรื่องของการออกแรงอย่างเดียวว่าถ้าเราจะออกแรงแบบแขนตึงขึ้นอย่างเดียวนะครับแขนตึงขึ้นแขนตึงลงแบบนี้กับมีแขนซ้ายงอแบบนี้ แล้วสวิงเนี่ยโอกาสสร้าง speed ก็จะมีมากกว่านั่นเอง และสิ่งที่เป็นข้อดีครับในการส่งเสริมเกี่ยวกับตำแหน่งข้อมือของ Tim Burke ก็คือเขามีการโบข้อมือที่ชัดเจนมากๆ เหมือนที่เราได้เห็นภาพกันไปนะครับ อยากให้ท่านนักกอล์ฟลองดูนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาเรื่องของการ cup wrist แบบนี้นะครับทำให้ณตำแหน่ง top swing เนี่ยหน้าไม้เปิดนะครับหรือว่ามีการกระดกข้อมือในลักษณะนี้แล้วถ่ายออกมาแล้วเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่า ไม่ชอบหรือว่าเราเห็นนักกอล์ฟระดับโลกหลายคนเป็น bow wrist เนี่ยวิธีของ Tim Burke ก็อาจจะสามารถช่วยท่านนักกอล์ฟได้นะครับเพราะให้ท่านนักกอล์ฟลองนึกดูว่าถ้าผมให้ท่านนักกอล์ฟทำแขนซ้ายงอในลักษณะนี้ มือของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะโบละหรือว่าค่อนข้างที่จะโก่งละ ถ้าเวลาผมทำแขนซ้ายผมงอเงี้ยเหมือนเราจะกอดตัวเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากทำมือแบบนี้เท่าไหร่นะครับหรือว่าเป็นเป็น cup wrist แบบนี้นะครับอยากจะค่อนข้างอยากทำมือแบบนี้ และสำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่บางทีขึ้นไม้มาแล้วนะครับมีอาการ cup wrist นะครับหรือว่ามือเป็นแบบนี้เนี่ยจะทำให้หน้าไม้เปิดนะครับแล้วไม่สามารถออกแรงได้นะครับหรือว่าลงมาแล้วไม่สามารถที่จะ control หน้าไม้ได้เนี่ยอยากจะทำให้มือเป็นโก่งแบบนี้เนี่ยก็แนะนำวิธีแบบ Tim Burke นะครับเพราะว่าเวลา Tim Burke backswing ขึ้นมาแล้วเนี่ยเนื่องจากร่างกายเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีเรื่องของร่างกายที่ค่อนข้างที่จะติดในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับก็ทำให้แขนซ้ายของเขาเนี่ยงอแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเป็นข้อดีก็คือหลังมือซ้ายที่จะโก่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ drill ที่อยากแนะนำท่านนักกอล์ฟให้ลองฝึกซ้อมนะครับเราก็จะทำทั้งสามเรื่องเลยนะครับแต่ว่าให้จับที่มือซ้ายมือเดียวนะครับข้อที่หนึ่งครับยืนแบบ Tim Burke ครับยืนดึงเท้าขวาต่ำนะครับเท้าขวาต่ำกว่าก็คือยืนปิดนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเวลา backswing ขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะให้ส้นเท้าซ้ายเนี่ยลอยขึ้นมาได้นะครับหรือว่าเพื่อเป็นการถ่ายน้ำหนักมาที่ขาขวานั่นเองนะครับและเรื่องที่สามครับตำแหน่ง top swing ครับสามารถที่จะให้แขนซ้ายงอนะครับแล้วก็ ดูเรื่องของหลังมือไว้ด้วยนะครับว่าสามารถที่จะทำมือในลักษณะของการโก่งข้อมือแบบนี้ได้ไหมนะครับและจากตำแหน่งนี้นะครับให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยฝึกที่จะกดน้ำหนักนะครับหรือว่าย่ำให้เต็มเท้าก่อนที่จะ release ออกไปนะครับหรือว่าเป็นการฝึกส่งแรงนั่นเอง นะครับสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งการยืนนะครับยืนให้เป็นแนวของการยืนปิดนะครับเรื่องที่สองนะครับเวลา backswing ขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะให้ส้นเท้าซ้ายนะครับลอยขึ้นมาได้เพื่อให้น้ำหนักเนี่ย move มาฝั่งขวาได้เต็มที่นะครับและเรื่องที่สามครับ backswing ขึ้นมาแล้วสามารถที่จะแขนซ้ายงอได้แล้วฝึกที่จะ release ให้ได้เสียงแบบนี้ นะครับเพื่อเป็นการสร้างแรง ส่วนการทำแบบนี้แล้ว speed จะขึ้นเท่าไหร่หรือระยะจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในเบรกหน้าครับ